สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดีใจมากเลยนะคะ วันนี้ที่มีโอกาสได้ลงพื้นที่ปราสาทสังสินชัยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูพื้นที่โดยรอบปราสาทสังสินชัยว่าโดยรอบของปราสาทสังสินชัยนี้นะคะ ที่อยู่โดยรอบของ คูน้ำคันดินนะคะ ที่เป็นตัวอยู่ล้อมรอบนี้นะคะ มีความใหญ่โต แล้วก็มีความสวยงามขนาดใดนะคะ แต่ณตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทุกท่านได้ชื่นชมความยิ่งใหญ่ของปราสาทสังสินชัยก่อนนะคะ ปราสาทสังสินชัยที่นี่นะคะเป็นสถานที่หรืออาจารย์มักจะเรียกว่าวิหารเทพเจ้านะคะ วิหารเทพเจ้าเนี่ยนะคะมีอิทธิพลบทบาทต่อชุมชนแถบนี้คือเป็นวิหารที่ว่าด้วยเรื่องของการ ประทานฝนนะคะประทานความอุดมสมบูรณ์นะคะประทานพืชพันธุ์ธัญญาหาร ดังนั้นชุมชนเมื่อทำการเก็บเกี่ยวนะคะเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารของตนเองแล้ว ก็จะนำข้าวปลาอาหารเครื่องบวงสรวงเซ่นไหว้ต่างๆเนี่ยหรือเรียกว่าบรรณาการเนี่ยมาถวายแด่เทพเจ้า ซึ่งจะต้องผ่านพราหมณ์ ที่รักษานะคะ วิหารแห่งนี้นะคะในการประกอบพิธีกรรมอาจจะใช้ ในช่วงขึ้น3ค่ำเดือน3นะคะก็เป็นได้นะคะแล้วก็อาจจะมีพิธีกรรมความเชื่ออื่นๆอีกมากมายเหลือเกินนะคะแต่ในช่วงลงนาหรือทำไร่ไถนานะคะในช่วงขึ้น6ค่ำเดือน6นั้นนะคะจะเป็นการทำพิธีขอความอุดมสมบูรณ์นะคะต่อเทพเจ้า ดังนั้นเทพเจ้าที่มีบทบาทต่อชุมชนโดยตรงนั้นก็คือพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเพราะพระอินทร์เนี่ยถือว่าท่านเป็นเทพเจ้าผู้ประทานฝนนะคะเป็นเทพเจ้าของสายฟ้าฟาดเป็นเทพเจ้าของความอุดมสมบูรณ์นะคะให้ฝนให้ลมให้น้ำต่างๆในลักษณะเหล่านี้เป็นต้น ดังนั้นบทบาทของพระอินทร์จึงถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญของประชาชนผู้ทำการเกษตรนะคะเพราะพระอินทร์เนี่ยอาจจะมีอิทธิพลและบทบาทต่อชุมชนว่าในเรื่องของโรคระบาดอาจจะสามารถทำให้ภัยแห้งแล้งได้นะคะทำให้ เกิด เรียกว่าข้าวยากหมากแพงนะคะมีสัตว์มาแทะกิน พืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดความภัยพิบัติชิบหายต่างๆเหล่านี้นะคะดังนั้นการสร้างศาสนสถานหรือโบราณสถานเพื่อสักการะบูชาแด่เทพเจ้านั้นเพื่อขอความอุดมสมบูรณ์จากเทพเจ้าขอความมั่งคั่งจากเทพเจ้าแล้วก็ขอความผาสุกจากเทพเจ้าเพื่อให้วิถีชีวิตของการดำรงชีวิตของตนเองนั้นมีความประสบสุขนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปดังนั้นอิทธิพลบทบาทของพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณแล้วก็วิหารแห่งนี้ได้มีอิทธิพลและบทบาทต่อกลุ่มชนบ้านจานนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมานับพันปีแล้วนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ